อันนี้ก็ใต้ต้นเมเปิลนะคะก็ลมแรงมากเลย ลมเริ่มมาแล้วก็ เดี๋ยวดูนะคะว่าใต้ต้นเมเปิลเนี่ยมันเป็นแบบนี้เอง มองมาให้ทั่วนะคะเนี่ย สวยเนาะเพื่อนๆ วันนี้ลม ฝนมันหยุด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 ตกตกก็ ลมแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูต้นอื่นบ้างนะคะ ว่ามัน หมาต้นนี้มัน มันช่างเป็นสี สีสัน สีทั้งต้นเลยค่ะ สวย ดูแล้วชุ่มชื่นหัวใจดี ถ้าเพื่อนๆชอบก็ เป็นแฟนเพจกันนะคะ กดกระดิ่งค่ะ หรือจะให้คำแนะนำอะไรก็ แจ้งแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูว่าต้นนี้ใหญ่ ต้นใหญ่มากเลย